สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ต้มกบ ต้มกบบักขามน้อย ต้มกบใส่บักขามอ่อน บักขามน้อย โอ้ มดแดงมาไสน้อบาดนี้ ใต้ฮ่มม่วง <laughs> มีมดแดงครับพี่น้อง เอา กับตำบักถั่วนะครับ ของคู่กัน ของกับของแกล้ม กับไอ้ยอดผักอีตู่นำ ยอดอัน ได้อันผักชีน้อยหนึ่งครับพี่น้อง กับผักขะแยง กับผักบัว มา บ่หลายห่างพี่น้อง ช่วงนี้บ่กินหลายพี่น้อง สุขภาพแข้วบ่ค่อยปานใด บ่าวท้าวก็ได้ เอา แต่ก็กินคือเก่า <laughs> มาพี่น้องมา ยุบแซ่บๆ นำบ่าวท้าว ข้างพี่น้อง มาซดแซ่บๆ กันพี่น้อง โอ้ หอมห่วยๆ เลย ซดเอาข้าวโอ้ย บ่เอาขึ้นให้เห็นเป็นโตพี่น้อง <laughs> หยำเอง โอ้ บาดนี้ แฮงมีแข้วข้างเดียวอยู่ ข้างหนึ่งแตะบ่ทันได้พี่น้อง ปกติสิถนัดข้างนี้ บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่าพี่น้อง เทิงมดแดง ต้มกบน้อยนี่ บ่ได้กินโดนเนาะพี่น้อง มากินนี่ก็ โอ้ แซ่บคือเก่า ต้มสีส้มๆ ปล่อยๆ จักหน่อย ใส่บักขามน้อยหรือบักขามเปียกก็ได้ แซ่บดีพี่น้อง กระดูก ถ้าสมมุติว่าหย่ำไปถืกหม่องข้างนี่พี่น้อง ข้างถนัดเด้ <laughs> เดี๋ยวให้เพิ่นหายก่อน ใช้งานเพิ่น อันนี้ขอบ่ยุบเด้อพี่น้อง ซดเอาโลด เอาออกแล้วยังเกี่ยวอยู่ เอาใส่อีกครับ ความหอม ความแซ่บ ความนัว นี่แหละพี่น้อง บ้านๆ เฮามันคัก ยามนี้คันแต่กี้นั่น ไปหาแล้วพี่น้อง ไปหากบน้อย นี่ตัวมาให้ <laughs> ทางมันถนัดเนาะ เจ้าไล่ไก่ บีเอาขาโอ้ยมัน ถ้าเป็นกบน้อยลักษณะนี้ ป่นก็แซ่บ แบบว่ากระดูกยังอ่อนๆ พอดีเลยนะ ซดเอาผักกะแยงนำ ป๊าด ยำถืกกัน พอดีมาถืกฝั่ง <laughs> กินผักกะสิบ่ค่อยปานใดครับพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าข้างยำถนัด เลี่ยงไปแน่ แต่ก็กินได้คือเก่าเลยเนาะ <laughs> แต่ก็ต้องระมัดระวัง <coughs> ระมัดระวังขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าย้านมันมาถืกฝั่ง ยังคือบ่าวท้าวว่าพี่น้อง เป็นหยังเจ้าคือจ่มมันยำบ่ได้ฝั่งหนึ่งว่าซั่น คือบ่าวท้าวเว้าตั้งแต่ก่อนหน้านี้ครับ ว่าสิไปหาหมอนะครับ พอไปหาแล้วแข้วบ่าวท้าวมันโกนลงไป โกนข้างในนะครับ มันแตกข้างใน คือมัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มันอุดบ่ได้ มันรักษาบ่ได้ ถอนออกพี่น้อง ต้องถอนว่าซั่น โอ้ ถอนก็ถอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถอนออก หมอว่า ถอนก็ถอน บ่าวท้าวว่า ก็อดเอาครับพี่น้อง ช่วงนี้ ถอนออกแล้ว พี่น้อง เจ็บเบิด ประสบการณ์พี่น้องที่เคยไปถอนฟันเนาะ น่าสิฮู้ดี เอาออกยากยาก พี้ อยู่ทางในพี้ เอา กะ <laughs> นะครับ ยำค่อยๆ เอาเนาะ ช่วงนี้ ยำฝั่งนี้ครับพี่น้อง ก็ยำสลับไปสลับมาคือแต่กี้บ่ได้ ช่วงยังรักษาอยู่นะครับ กะขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ อาจสิบ่เต็มที่ <laughs> แต่ก็แซ่บคือเก่านะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่หม่องสู่บ่อนนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมบ่าวท้าว ที่ให้การสนับสนุนนะครับ บ่ว่าสิเป็นการไลค์ การแชร์นะครับ การคอมเมนต์ หรือว่าการติดตามรับชมจากหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนะครับ ที่บ่าวท้าวเฮ็ดคลิปนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าบ่มีพี่มีน้องบ่าวท้าวก็มาบ่ฮอดมื้อนี้นะครับ ทุกๆ ครั้งนะครับ ที่บ่าวท้าวเฮ็ดคลิปก็ไปเห็นโน่นนี่นั่นนะครับ อยากเอามากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปเห็น แต่ว่าอาหารที่มันกินได้หรือว่ากินบ่ได้ที่พี่น้องแนะนำมานะครับ บ่าวท้าวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางอย่างมันก็กินออกสื่อบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง มันเป็นอย่างบ่าวท้าวส่วนมากสิกินอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ มันเป็นของสงวนนะครับ มันก็เอามากินบ่ได้นะครับ มันผิดนะครับ แล้วก็บางอย่างนะครับ ที่มันเอาออกแล้ว หรือกินแล้วมันมีปัญหา บ่าวท้าวก็จำเป็นก็ต้องเอาออกนะครับ เอา ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องไปหลายๆ นะครับ บรรยากาศนะครับ มื้อนี้ครึ้มๆ นะครับ ครึ้มๆ คือฝนสิตก ครึ้ม ครึ้มแจ้ง ครึ้มแจ้ง เอา จักสิว่าจั่งใดนะครับ อยู่ใต้ฮ่มม่วง แต่ว่าบ่ทันมาดอกฝนนะครับ อยู่ใต้ฮ่มม่วง ทางหลังกับฮ่มกระโดนคือเก่านะครับ เอาบรรยากาศ ที่มันอยู่ในฮ่มนะครับ อึมครึมจักหน่อย บ่ได้ไปกลางแจ้ง ไฮ่นานี่ลงบ่ได้ครับ ฝนตกแล้วมันจื้นแฮงนะครับ เอาบรรยากาศส่ำอยู่นี่ล่ะ <laughs> มาฝากพี่ตอนน้องก่อน เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่ผู้สู่คนนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มื้อนี้กินต้มกบน้อย บักขาม ใส่บักขามน้อยนี่ ต้มกบน้อยใส่บักขามน้อยกับตำบักถั่ว แซ่บๆ ครับพี่น้อง แซ่บๆ ซดสิอุ่นๆ บ่แม่นฮ้อนคักเด้ สิอุ่นๆ บะ ฝากพี่ตอนน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ